สวัสดีครับ โอ้ยจะช้างรีสอร์ทเอียงนี่จะบ่ได้เอิ้นรถมาอยู่เฮาได้บ่ถ้ามันติดเนี่ยเอาพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นั่นดีไอ้แคทมันถือกันนั่น
แต่ยังว่าอันโตงะงะมันปูดน้ำต้นไม้
ขี่มาตรวจมาอยู่เท่านั้นตัว <laughs> จอดมาเลยจอดมาเลยโอ้ยรถแหมไปเจอกันที่ที่พักนะครับ เนี่ยโอ้ยทางมาอันที่พักที่นี่
จังหวะ
นี่
โอ้คุณอ่ะฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่
โอ้มาอีกแล้ว
น้องมานาลงไปเบิ่งดู
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
อีกแล้วบ่
เอาสิหอดไปได้ทั้งหน้า
ไปไปไปขี่มาเลยได้อยู่มากับอันนี้อยู่ดินมันแข็งอยู่นี่ดินมันแข็งอยู่มันได้อยู่
ว่ามันแข็งแต่มันเลิกบ่
เลิก
อ้าเลิกไปจังไง
ปืดเดียวเท่านั้นล่ะเฮาได้ย่างแล้วเฮาต้องไปมันสุดๆกับคือชีวิตคนเฮามันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาเอามาเด้อลูกเด้อสู้ตอนนั้นก็เฮารถคันนี้คือคำคูณน่ะสู้คือคนเนาะรถก็เหมือนชีวิตคนรถคันนี้เดินอยู่เส้นทางที่สวยหรูกันยังได้ต้องมีอุปสรรคบทเรียนคือชีวิตคนเฮาอย่างละครับ เอฟ ซี จวดไปเลยจวดไปเลยจวดไปเลยไปไปไปเลยไปเลยนี่โอ้ยลูกคอย <laughs> สิหายน้ำรถ
เกือบติด
มองนี่นะใจเฮียเลยมองนี่
เออเกือบติด
ใครที่หอดที่พักไป
ไอ้มวยไอ้มวยบอกไปได้ไปได้ว่าสั่นอู้
ไปไปไปใกล้หอดไปหาเห็ดก่อนเด้อ
ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว
งานไปถาค้ามีบวกอีก
เป็นขีดินไส้อยู่ค่ะ
อุดมสมบูรณ์คักครับนี่ร้อยเอ็ด มือว่านน้องมานะพอเห็นว่าที่จริงมันไม่ใช่เส้นทางนี้อันนี้เป็นเส้นรัด มองเพื่อความสุขนะครับ ดูคลิปเพื่อความสุขสนุกสนานลุ้นซอยกันครับ โอ้ย ตาย สู่คือคนเนี่ยเนาะรถคันนี้สู่คือคน คน สู่คือน้องมานะได้ยืนบนเวทีสูงเกียรติดูรูราลา ก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาคือรถเท่านี้แหละครับ บ่ฮู้ว่าเส้นทางไหนเราก็ต้องลุยต้องลุยไปนำ คน ฮอดไปนี่ฮอดไปนี่ แม่นบ่ที่พัก ยังบ่ฮอดติ ใกล้ไป
สามนาทีหลุด
อีกกิโลหนึ่ง
อ่ะไปติดตามตอนต่อไปครับ
ว่ากะ ทุกอย่างก็ต้องมีบาดแผลเพราะว่าก็มีไปแล้วหนึ่งแผล
<laughs>
ไปขูดกับอันต้นไม้
เขาซื้อ เขาซื้อรถมาขี่มาใส่เนาะเขาบ่ได้ซื้อมาเบิ่ง
เออก็แม่นอยู่
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็แม่น
แต่ว่าพอพอมัน
แต่ว่า
รถก็เหมือนชีวิตคนรถ
พอมันเป็นแผลเป็นหยังใจเขาก็เฮีย
อืม
อ้าว ทำไมออกนอกเส้นทางนี้แล้วล่ะวันนี้
อ้าว
คอยว่าเขาหลงทางอีกแล้วพี่น้อง
อ้าว
เอ๊ะตัวเอง
อ้าว มันไปทางไหนอ่ะ
เอา
ที่ออกจังไหนเอา
เอา
ว่าก็
โอ้ก็หลงทาง
ลงทางคืออีแมป
ไอ้หลงจริงเหรอ
เลี้ยวซ้ายซอยเมื่อกี้เหรอทางนั้นอ่ะ
หลงจริงเหรอ ลงมาใส่นี่
เอา
มันไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งตรงนั่นตรงนั่น
ว่าไม่เลี้ยวซ้ายว่าหันอยู่บ่
ออกจังไหนไปได้ค่อย
ว่าจะเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้แล้วผ่านที่ตมน้ำมงว่าไงงานแล้วนะ
ลง
เฮ้อ
น้ำมัน
เออ โอ้
ออกจังไหนไปคือจะออกไปได้
คุณนะสู
นั่นหยังเนี่ย
แม่พาหลงทางจริงเหรอเนี่ย
โอ้เดี๋ยวโทรหาแม่เจ้าของดีกว่าว่ะ ให้พ่อเรามาหับปะ
เออลองโทรถามดิ
โอ้ยตาย น้อง เออ
หลงทางในป่าปะดิก็ปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นยังเดี๋ยวไปออกจากออกออกจากตรงนี้ก่อน อะไรพี่น้องเดี๋ยวเขามาพอกันไหมโทรหาเจ้าของรีสอร์ทก่อน
สรุปน้องมานะหลงทาง เอ้ย มือนี้เราจะไปล่าง ใจเฮีย ว่าอยู่ที่พักมันบ่ได้มาเสียนี้ครับ มื้อนี้น้องมานะต้องกลับไปไปนอนที่พักก่อนนะครับเพราะน้องมานะจะไปหาคุณหมอ โอ้ย นี่แล้วสิผ่านไปได้ปะเนาะ เป็นกำลังใจ ที่ที่จริงที่พักเขามันว่ามันเส้นนี้นะครับเพราะมันหลงทาง แต่ทางเขาดีดอกแต่ว่าอันเรื่องมันเป็นทางลัดอีกหม่องหนึ่งนะนะ รุ่นซอยกันเด้อครับเด้อบัดนี้ ติดนี่เฮ็ดจังไดเอา เฮ็ดจังไดนะบัดนี้ มองนี่ละสวิตมองนี่ไปได้ก็ดีอยู่ อืม รถเวียงเลย ติดตามตอนต่อไปครับ โอ้ยเนาะพี่น้องแม่แม่เอ้ย ลงทางลงคักลงแหน่แท้ สิมาจังใดบ่เนี่ย อืม เฮ้ยไปล้างลงมือนี่ละบัดนี้ โอ้ย ไปต่อครับ